สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับช่องเจลีนานะจ๊ะ วันนี้เจจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ล่าสุดของเกมเศรษฐีนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็ เป็นวันที่แบบว่ามีจี้ dark กลับมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะทุกคน เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีจี้อะไรกันบ้างนะ โอ้ การปรากฏตัวของจี้เครื่องราง dark tier หนึ่งอัปเดตใหม่ หก จี้เครื่องราง dark สุดแกร่งตลอดกาลหืม สุดแกร่งตลอดกาลเลยเหรอ คือเขาเคลมมาแรงอยู่นะ อืม โอกาสที่คุณไม่ควรพลาดนะทุกคนก็คือแบบ อุ้ยมี dark กลับมาแบบเป็นทั้งหมด สาม คอลเลกชันนะทุกคน คอลเลกชันแรกก็จะเป็น เอ่อ dark tier หนึ่งก็แบบ เป็น dark แบบอุ้ยพื้นหลังสายฟ้า เออ นี่สวยมาก สวยมาก คอลเลกชันที่สองนะทุกคนก็จะเป็นคอลเลกชันแบบ เออท้องฟ้าสีครามแบบเนี้ย เออ ท้องฟ้าสีคราม ท้องฟ้าสีชาติ เออ นี่สวยนะ อุ้ยมีป้ายซากุระด้วย แล้วก็คอลเลกชันสุดท้ายนะทุกคนก็เป็นคอลเลกชันที่ เป็นแบบ Blackpink เออ Blackpink แบบเราเรียกเก๋ๆเนาะ โอ้ยนี่ มีเกาะลอยฟ้าหลุมดำมาด้วยนะ แล้วก็เกาะลอยฟ้านิรเทศ แล้วก็มีปืนหมัดด้วย อุ้ยแล้วก็มี หมวกอัศวินไทเทด้วยนะทุกคน นี่แบบการเอฟเฟกต์อันตรายแบบสุดมาก แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจเนี่ยจะมาหา จี้ dark หมวกโล่ซุปเปอร์นะทุกคน อืม ก็เป็นจี้นี้เลยที่ว่าเจอะอยากได้มาก เพราะว่า คือเออเอาจริงๆอะ ตอนมันมาแรกๆอะก็ มันถ้าจะสุ่มอะก็สุ่มได้แล้วนั่นแหละ แต่ว่าเจเนี่ยรอเป็นเวอร์ชัน dark ดีกว่าเนาะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อยากได้พื้นหลังสวยๆแค่นั้นเลย <laughs> จริง คือแบบพอดีติด glam นิดหน่อย เออ แบบจี้เราเอาไปใช้ก็แบบอยากจะแบบมีจี้สวยๆ แต่ว่า เออ เราก็อยากได้ไอ้นี่ อันนี้ก็อยากได้ แต่ว่าเพชรเราวันนี้เนี่ยมีงบแค่สองหมื่น ก็น่าจะได้แค่หมวกหรือเปล่า เพราะว่ามันหาเจ็ดอันเลยนะทุกคน หา เอส เจ็ด เลยนะ คืออันอื่นก็คือหกหมด แต่มีแค่หมวกอะที่มันเจ็ดเยอะมาก โอเค เราจะไปสุ่มกันเลยทุกคน งบ สองหมื่น เพชร รอบนี้เราจะปิดหรือเปล่า ไปดูกันเลย เรทก็แบบ ก็เป็นเรทเหมือนรอบก่อนๆนะทุกคนก็คือ สี่จุดห้า แล้วก็ถ้าธรรมดาก็ สองจุดห้า หรือเปล่า ก็น่าจะประมาณนั้นเนาะ โอเค เรามาเปิดกล่องนี้เลยดีกว่า รับจี้เครื่องราง เพราะว่าขี้เกียจมาลุ้นทีละกล่องนะทุกคนเสียเวลา แล้วก็เปิดไปเลย โอ้โอเค ได้จี้อีเวนต์มา ได้อยู่ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ โอเคทุกคน หมดเกลี้ยงเลย ดูสิ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มา สอง เอส แล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องหาทั้งหมด สามสิบห้า เอ นะทุกคน คืออย่างละ สามสิบห้า นะ เพื่อที่จะปิดจี้หมวกซุปเปอร์นะ ไปลุยกันเลย วันนี้เจจะสุ่มแบบ หนึ่งร้อย นะทุกคน ดูซิว่าเราจะดวงดีหรือเปล่า กล่องแรก กีมาก กีมาก ไปสุ่มแบบรัวๆ อ่า น้ำยา เราจะโดนล็อกอะไรหรือเปล่า เออ เราจะโดนล็อกอะไรหรือเปล่า อุ้ย ไป เมื่อกี้เรามีอยู่ สองหมื่นสองพัน นะ เดี๋ยวเราจะสุ่มไปก่อน หนึ่งหมื่น โอ้ my god โอ้ย คือแสงออกแบบเนี้ย คือแบบจะกรี๊ดอะ เพราะว่าเราสุ่มแบบ หนึ่งร้อย ไง วันนี้ธงมาละ มันเต็มเร็วมาก อุ้ยธงมา อุ้ย แบบนี้สิ มันต้องออกแบบนี้ เออ อุ้ยธงออกอีกแล้ว แสงมาแบบนี้รับรองว่าบูดมาก กีมากรอบนี้ เราจะปิด อยากปิดแบบไม่ถึง สองหมื่น ได้ไหม ดูซิว่าเราจะดวงดีหรือเปล่า ได้ธงอีกแล้ว ธงอีกแล้ว อุ้ย ธงออกดีนะ ธงออกดีนะ สุ่มไปเลย โอ้ น้ำยา เต็มอีกแล้ว ไปกันต่อ วันศุกร์นี้น่าจะเป็น อีเวนต์อะไรอ่ะ คือตอนนี้อ่ะ เจอ่ะอยากให้ลูกอมดาวมามามากเลยนะ แต่แบบเราสุ่ม เราสุ่มเว้นรอบนี้ไปไม่รู้จะมีเพชรเหลือไปสุ่มลูกอมดาวหรือเปล่า อุ้ยเลิศ มันออกแบบนี้เลิศนะ แบบออกมาคู่ๆกันอะ แต่เปิร์มันก็เท่าๆกันนะทุกคน อุ้ย คลังเต็มอะ โอ้ยคลังเต็มแล้ว แรงเกิน ไปกันต่อ ไม่ยอมนะทุกคน อ๋อยังไม่ออกเลยอะ โอ้ my god เต็มกันละ ตอนนี้เจอัดคลิปประมาณบ่ายสามจะบ่ายสี่แล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าแบบ เออเลทแบบของดีมันไปหมดหรือยังไง แบบวัตถุดิบออกไปหมดหรือยัง อุ้ยแต่ธงออกดีจัง ออกดีเดี๋ยวเราคิดไปเอง เห็นไหมทุกคนมันออกดีอ่ะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สุ่มไปก่อนเนาะ มันยังไม่หมดหรอกอุ้ยออกดีมาก มันออก คือเราได้สุ่มแบบ ได้มาเป็นคู่ๆมาเยอะอยู่นะ เออ โอ้ มันต้องแบบนี้แหละ มันต้องแบบนี้ มันเลิศเกิน แสงแบบนี้อ่ะ น่ากลัวมาก จะออกหรือเปล่า ฉันจะปิด เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวสักหมื่นสองเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูนะทุกคน สุ่มไปเลยยาวๆจ้า แรงมาก เออ มันต้องแบบนี้ ออกคู่คู่กันเลย ดูซิติดไปเท่าไหร่ สุ่มรัวๆ สุ่มรัวๆ เราจะหมด ตอนนี้เราจะหมดหมื่นแล้วนะทุกคน เออ เลิศ อ๋อ เน็ตกีมาก ไปกันต่อ ฉันไม่ยอมหรอก วันนี้ฉันต้องได้หมวกโล่ซุปเปอร์เนี่ย ดูซิ ใครมันจะแน่กว่ากัน อ๋อ เห็นไหม โอ้ย ออกคู่เวอร์เกิน ดวงดีเกิน นี่ดวงไม่ดีละ <laughs> นี่ แสงฉ่ำมาก ไปกันเลย เต็ม เต็มเร็วมาก ไก่อะไรมันมาขันป่าอย่างนี้นะ อย่าไปยอม กดไปเลย เรามีเพชรเยอะ เออ เพชรเยอะมันพาภัยเป็นไงล่ะ สี่หมื่นเป็นไงล่ะ เออ เพชรเยอะนัก เจมบอก เพชรเยอะนักก็ละลายเลยแบบเนี้ย ยี่สิบห้า เรานับธงไว้นะทุกคน อ่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ธงยี่สิบเจ็ดนะทุกคน นับธงไว้ ไม่ออกละ ยี่สิบแปด อุ๊ย แรงมาก ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดแล้ว เก้า เก้าแล้ว สามสิบ อีกห้าอัน อีกห้าอันเท่านั้น อีกห้าอันเท่านั้น โอ้ย สามเอ็ด สามเอ็ดแล้วอีกสี่ สามสอง สามสอง สามสองแล้ว สามสองแล้ว สามสอง โอ้ my god เต็มอีก โอ้ อืม น้ำยา น้ำยา เลิศเลิศเลิศ สามสาม โอ้ น้ำยามา น้ำยามารัวแล้ว สามสาม เออ น้ำยามาเลย เออ น้ำยา น้ำยาเริ่มมารัวๆแล้วตอนเนี้ย เออ น้ำยาอีกแล้ว สามสี่ ธงอันเดียวนะทุกคน อืม น้ำยามา น้ำยามา อุ๊ย ขาดธงอันเดียวแล้วเนี่ย โอ้ย แสงฉ่ำเกิน เออ น้ำยามา ฉันขาดธง ธงอันเดียวแล้วเนี่ย เออ สามห้า ปิดหรือยัง อ๋อ ปิดแล้วทุกคน เป็นไงล่ะ แลกไปเลย แล้วต้องเที่ยวมาคอยนั่งจิ้มทีละอันเนี่ย ทำไมเขาไม่ทำแบบแลกทีเดียวเลยอ่ะ เนี่ยกลัวไปสับสนไปจิ้มแม่มดเนี่ย แรงมาก เมื่อกี้เพชรเหลือประมาณเท่าไหร่วะ ห้าพัน ตอนแรกเรามีเพชรอยู่สองหมื่นนะทุกคน สองหมื่นสอง ฝนก็จะตก บ้านใครฝนตกบ้างทุกคน ตอนนี้บ้านเจคือแบบว่าตอนเช้านี่คือแดดฉ่ำมาก ตากผ้าสองนาทีแห้ง แต่พอตอนบ่ายเท่านั้นแหละ ตกโหดมาก ว้าว กดไปเลย กดจนนิ้วชาหมดแล้วตอนนี้ เพราะว่าเย็นมาก โอเค แลกเปลี่ยนหนึ่ง อ่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ระวังนะทุกคน เราจะไปกดผิดนะ เจ็ด โอเค หมวกโล่ซุปเปอร์ที่ฉันใฝ่ฝัน dark โล่ dark หมวกโล่ซุปเปอร์แลกเปลี่ยนเลย โอเคจ้า ทุกคนเราแลกมาแล้วนะ ดูซิว่าหมดไปเท่าไหร่ โอ้ ตอนแรกเรามีเพชรอยู่ประมาณ สองหมื่นสอง นะ แต่ตีว่า สองหมื่นสอง ตอนนี้เหลือ ห้าพันห้าสิบห้า โอ้โห แรงอยู่นะทุกคน แรงอยู่นะ โอเคทุกคน คลิปก็มีเท่านี้ทุกคน เอ่อ ใครที่สุ่มเว้นนี้เนี่ยหมดไปเท่าไหร่ หรือว่าสุ่มอะไรก็มาเม้นใต้คอมเมนต์บอกได้นะทุกคน ว่าเออหมดไปเท่าไหร่บ้าง ปิดไปเยอะ ปิดไปน้อยไหม แบบเจรู้สึกว่า ปิด แพงอยู่นะ แพงอยู่ไหมทุกคน ห้าพัน จาก สองหมื่นสอง เหลือ ห้าพัน ปิดไปประมาณ ห้า หนึ่งหมื่น ประมาณ หมื่นเจ็ด เกือบ หมื่นแปด หมื่นเจ็ด หมื่นแปด อ่ะ ตีประมาณนั้น ก็ราคาแอบแรงอยู่นะทุกคน โอเคทุกคนก็คลิปมีเพียงเท่านี้ทุกคน ใครสุ่มเว้น วันนี้นะ ก็ขอให้ได้ปิดไม่ต้องแพงนะทุกคนเนาะ ได้มีเพชรไปทำเว้นหน้าอีกนะ โอเคทุกคนคลิปก็มีแค่นี้ทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเจลีน่าด้วยนะทุกคน โอเคจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย